สวัสดีครับ วันนี้ผมพาพี่น้องมาชมนะครับ นี่คือเจ้าปืนกลนะครับ ผมต้องบอกว่าเป็น ตัวบุกเบิกนะครับ ตัวสร้างชื่อนะครับ ให้ผมแล้วก็ซุ้มโชคดาราฉายนะครับ ตั้งแต่ผมกลับมาเลี้ยงนะครับ จนปัจจุบันนะครับ เนี่ยครับ ยังอยู่ดีนะครับ ตัวนี้ผมต้องบอกว่า อายุเนี่ย น่าจะมีเข้า10 ปีนะครับ ก้าวเข้า10 ปีนะครับ เนี่ยครับร่างกายของเขานะครับ เป็นอีกหนึ่งตัวที่ทำให้หลาย ๆ ท่านได้เห็นฝีมือนะครับ เป็นอีกหนึ่งตัวที่เป็นผมเรียกว่าเป็นยอดพม่านะครับ ในอดีตนะครับ และปัจจุบันสำหรับผมเนี่ยลูกหลานเหล่ากอนะครับ ตัวนี้นะครับ คือตัวสร้างชื่อของโชคดาราฉายนะครับ ชั้นหลานชั้นเหลนนะครับ แสนกลก็มีเชื้อเจ้าปืนกลนะครับ มีพันธุกรรมเดียวกันคือแม่ของเจ้าแสนกลคือน้องตัวนี้นะครับ ซึ่ง เจ้าปืนกลเนี่ยตอนนี้ไม่มีเชื้อแล้วนะครับ และไม่มีเชื้อเนี่ยมาประมาณ4 ปีนะครับ ผมก็ไม่ได้ทำลูกนะ ผมก็ให้กินข้าว กินน้ำอยู่ที่ฟาร์มปกติ นี่คือไก่อายุเกือบ10 ปีนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าเขากินข้าวยังไงนะครับ เพราะว่าตาฟางเนี่ยได้2 ปีเลยนะ ตาอาจจะมัวๆแหละอาจจะคำๆเอานะครับ แต่ดูร่างกายเลยครับ ไม่ผอมนะดูนะครับ นี่ ถ้าคนก็น่าจะหลักร้อยปีนะ ถ้าคนเนี่ยมาดูเกล็ดแข้งครับ คลิปวันนี้ถ้าใคร ได้ชมแล้วนะครับ ก็บันทึกไว้นะครับ นี่เป็นคลิป ประวัติศาสตร์นะครับ แข้งขาเจ้าปืนกลนะครับ มาดูครับด้านหลัง นี่คือท้องแข้งหรือหน้าแข้งของไก่อายุ หลัก10 ปีนะครับ มาดูตานะครับ ตาเขาฟางนะครับ มัวหมดแล้วนะครับ ถ้าเป็นคนก็เป็นต้อกระจกไปแล้วนะครับ แล้วให้ดูสีสันนะครับ นี่คือพันธุกรรม ของโชคดาราฉายนะครับ สีสันสกุล ตัวนี้เขาคือมาล่อนะครับถ้าใครเคยได้เห็นคลิป หรือเห็นเขาในสนามคงจำกันได้นะครับ สถิติ ที่ชนะ 13 ไฟต์นะครับ เสมอ 3 ไฟต์นะครับ แล้วก็ได้กินมัดจำนะครับ 3 ไฟต์นะครับ ได้กินมัดจำ นี่ครับ คือสกุลของเหล่ากอโชคดาราฉายนะครับ ไม่ได้ทำอะไรนะครับ อันนี้ก็อยู่ไปด้วยกันจน แก่เฒ่านะครับ จนให้ไม่อยู่จากกันไปข้างหนึ่งนะครับ นี่คือเจ้าปืนกลโชคดาราฉายนะครับ พันธุกรรม มาล่อ บ้า อัจฉริยะอีกหนึ่งตัวของผมนะครับนี่ ถ่ายไม่รู้กี่รอบแล้วนะครับ นี่นะครับ เจ้าปืนกล โอเคครับ